สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับรายการ koontanch Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโปเกมอนใน part ที่สี่กันแล้วนะครับ เย้ ผมก็เป้าหมายของผมวันนี้ก็คือจะพาเจ้าไก่น้อยแจ้ไปถึงเลเวลสิบให้ได้นะครับ ไปกันเลย
ไอ้แจ๊ค ไอ้ขี้เกียจ
ผมอัดคลิปอยู่
ไอ้แจ๊คขี้เกียจไอ้ขี้เกียจ อะไรอะไร
แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็อย่าไปสนเสียงนั้นนะครับ ป้าผมแค่มาคุยด้วยนะครับ ขออภัยอย่างสูง แล้วก็มาต่อกันเลย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ น่าจับว่ะ นก นกโดโด ผมมีโปเกบอลไหมเนี่ย โปเกบอล ผมไม่มีแปะอะไรเลย โอ้ยเสียดายว่ะ อยากจะจับชิบหาย ไฟมันเลยก็ตกไปหนึ่งที ปรับเลือดลบไปถึงครึ่งหลอด เชี่ยไม่ยิงเลยวะ เชี่ยแรงว่ะ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยอย่างสูงนะครับ อยากให้สิบหกเลยจะได้กลายร่าง รู้จังเลยหน้าไก่น้อยแจ้ ร่างสองจะเป็นยังไง ไฟมันเลย แจ้สู้สู้ ผมคิดว่าเราต้องพาเจ้าแจ้นี่ไปเติมเลือดก่อนไหมเนี่ย แพ้แน่คราวนี้ แพ้ชัวร์ๆเลย หรือว่าชนะ แพ้ชัวร์ๆ เอ้ยชนะดิ โอ้ยไม่ ตายซะ เลเวลเก้าแล้ว พาไปเติมเลือดก่อน อย่าเจอโปเกมอนแถว นี้ เติมเลือดดีกว่า เติมเลือดกันเลย ชาร์จแบต ตึ๊ดแบตเต็มแล้ว เจอพอดี ตึ๊ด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  เป้าหมายของเกมนี้นะครับ ผมจะ เออ อี พี สุดท้ายนะครับ ดูไหมคือตอนไหน คือตอนที่เจ้าไก่แจ้เลเวลเต็มหนึ่งร้อยผมไม่รู้ว่าจะทำได้เปล่า ผมคิดว่าแม่งไม่น่ามีปัญญาทำได้หรอก ผมว่าคลิปนี้ต้องยาวกว่าคลิปไหนๆแน่ครับ ผมรีบกดปุ่ม A ค้างไว้เลย ไฟมัน จะจะสิบแล้วจะสิบแล้ว เร็วดิ อุ้ยอยากได้ตัวเนี้ย ได้ผมคิดว่านะครับว่าตัวเนี้ยมันน่าจะขี่ได้ ถ้าขี่ได้ก็เจ๋งเลย แต่ผมอยากได้ลิซาดอนนะครับมันสามารถขี่ได้ เจ้ามังกรธาตุ เย่เต็มแล้ว ผมก็ขอจบคลิปคุณตั้น Channel เพียงเท่านี้นะครับที่สำคัญนะครับก็น่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย คุณป้า